ครับนะกดที่รูปโปรไฟล์ นะชื่อเพจ มันก็จะเข้ามาเลยนะครับเข้ามาในเพจนะก็เลื่อนดู นั่นแหละวิธีเข้ามาในเพจ ถ้าเห็นโพสต์มันก็คือโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับวันหนึ่งอาจจะลงแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นหวยหุ้นหวยลาว มันก็จะไม่เจอนะ เพราะความสำคัญว่าเรา มาส่องไหม ติดตั้งค่าเป็นรายการโปรดไหมนะครับ โอ้ยอย่าให้บอกคักหลายถอดนะ ถ้ารัฐบาลก็บอกอยู่ว่าให้ติดตามช่อง YouTube บางคนน่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับ นะรัฐบาลอาจารย์นะ น่าจะลงไปเมื่อวัน หลังหวยออกน่าจะวันวันที่ไม่แน่ใจว่าวันที่สามวัน ที่สามที่สี่นะครับนะ ช่อง YouTube ก็จะให้บอกอีกเถอะ <laughs> เขาติดตามกันทั้งประเทศแล้วนะครับ ออกกรพาจ๊วดนะเข้าไปใน YouTube นะครับ ออกกรพาจ๊วดแค่นั้นแหละนะครับ YouTube มีชื่อเดียวนะออกกรพาจ๊วดนะเห็นหมดแล้ว นะบางคนก็มารอหาหน่อยก็หาหน่อยก็จะไปลงก่อนประมาณเที่ยง นะรัฐบาลก็จะลงเช้าด้วยนะครับลงไปเห็นก่อนแล้วล่ะ วันนี้มาเก็บตกสำหรับคนที่มารอในหน้าเพจนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ ลอตเตอรี่ด้วยนะครับนะงวดนี้ ได้ไปอย่างละสิบ กว่านะน้อยนะครับวันนี้ฟันตัวเดียว นะครับตัวไหนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญเพจนี้นะครับห้ามพลาดนะครับ ให้มาติดตามที่เพจอกรเมืองน้ำดำนะครับเพจอื่นๆเนี่ยมันจะ มีปัญหาอยู่มันจะผิดกฎชุมชนผิดกฎชุมชนนะครับมันอาจจะปิดกั้นแต่เพจเพจนี้นะครับมันยังเป็นเพจใหม่นะการเข้าถึงก็ดี คนติดตามเนี่ยตอนนี้น่าอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ สามพันห้าร้อย กว่าๆออมสินจาก งวดนี้มีออมสินธกสนะครับหลังจากออมสินงวดที่แล้วก็แตกงวดธกสงวดที่แล้วก็แตกนะครับนะก็ถือว่าเดินดีที่เขาว่ากันใกล้วัน วันนี้เป็นวันที่เขาขายลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูมาแบ่งปันนะครับว่าเล่นตัวไหน <laughs> จะได้ มีโชคนะครับไม่มีโชคก็ตามคนที่มีโชคนะครับ จังสี่ละทักทายกันพี่น้อง วันอาทิตย์คือสิสะดวกกันคือสิหยุดกันเนาะ นะครับ สวัสดีคุณวรัยทันคุณชดรดา งวดนี้จดจวดจ้าคุณ สุภพรชัยขายหรือยังลอตเตอรี่เจ้า <laughs> ขายหรือยังขายหรือยังลอตเตอรี่ เนี่ยจับขึ้นราคาเด้อตัวนี้ไปซื้อมามีกี่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าใบ นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทชุดห้าใบตัวไหนนะก็ทุกตัวเลยแหละ นะครับจะได้ดูนะครับ คุณอัครพงศ์คุณชลดานะคุณสสิปพรานะครับ นะก็ สวัสดีนะครับที่เข้ามาทักทายกันแต่แจ้งผล ให้ฟังหน่อยว่าเสียงขออยากฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ นะเพราะว่าอาจารย์ปิด ใช้ระบบว่ามัน มันจะมีเสียงรบกวนไหมการตัดเสียงไหมเลยใช้ไมค์ว่า มันมีเสียงไหมนะครับขอขอ ขอแจ้งหน่อยไอ้ภาพน่าจะเห็นอยู่หรอกแต่ว่า มาแล้ว ให้เลยนะครับมาแบบสายฟ้าฟาด <laughs> แบบไม่ได้นัดหมายนะครับนะแบบไม่ได้นัดหมายนะซื้อลอตเตอรี่เสร็จก็มานะครับเช้าก็ เอารถไปล้างนะครับก็เลยดู นะว่าตะเวน นะถ้ายังไม่ขายว่าจะไปโน่นแหละสนามบินน้ำนู่นกองฉลาก นะ ว่าจะ ไปจัดนะครับ พอดีเขามาขายพอดีนะ ได้สมใจครบตัวแล้วนะ ก็เอามาเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับยังมี เวลาอีกหลายวันนะมีเวลาทำบุญทำทานนะ รัฐบาลเนาะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับช่วยกันหน่อยเดี๋ยวขอดูในเครื่องนี้ว่า มันขึ้นไหม ช่วยกันเนอะพี่น้อง ไงผู้สื่อกับผู้รับจะสื่อสารกันเนี่ยมันก็ มันต้องดูนะครับ <laughs> นะไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่าเน็ตคุณเข้าสู่ระบบ ออฟมันก็คือปิดนะครับมันก็จะมีปัญหาหรือว่ามันเข้าสู่ระบบไหม เน็ตของคุณเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ยก็คือมันใช้งานนะครับก็จะ ให้ จะได้ไม่พลาดนะครับ แชร์แล้วค่ะขอให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวยนะคุณกิตกมลนะครับให้โชคดี หมายความว่าเป็นการแชร์แบ่งปันเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับเป็นสะพานบุญด้วยกัน ให้คนได้เห็นนะเผื่ออยากอยากเสี่ยงโชคนะครับอยากเสี่ยงโชค อาจารย์มีโชคทุกงวดนะครับมีโชคทุกงวด งวดเมื่อกี้นะก็อัดไปเลขธูปอยู่นะครับแต่ ราคามันรู้สึกว่าจะลดอยู่ได้หกสิบกว่าหกสิบกว่า แล้วก็ไม่ได้สามตัวหน้านะก็โอเคนะครับก็มาซื้อทะเบียนรถ อีกนะครับน่าจะเป็นหกเก้ามันออกเก้าหกนะครับ นะ เพราะเราทำบุญทุกวันนะครับหยอดกระปุกบันเอ่อกระปุกบุญนะครับมันก็จะส่งเสริมนะ ทุกคน เห็นคอมเมนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับหน้ากล้องเดี๋ยวจะให้ดู ลอตเตอรี่ยาวไปเลยครั้งเดียวนะครับ ขอให้เม้นรัวๆไปเลยเดี๋ยวจะขอเป็นครั้งเดียวเลยแล้วก็ให้ดูลอตเตอรี่ไปเลยเดี๋ยวขอ ตั้งค่าก่อน ตั้งค่าหน้าจอแล้วก็ไปพร้อมกันนะครับ มันจะได้ เห็นนะครับวันนี้ให้ดู ชุดรวยและชุดฟันเลยนะครับและลอตเตอรี่นะเดี๋ยวมือไม้มือมันจะหลงไปหลง ระหว่างกลับหน้ากล้องกับสิ้นสุดเดี๋ยวมันจะไปหลงแตะมันเคยมีอ่ะนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ฟันตัวเดียวนะครับก็คือตามนี้ นะครับบนล่าง ไม้มือทำไมสั่น อ่านะครับ สองเท่านั้นนะครับบนล่าง เท่านี้นะครับจัดน้อยหาง อ่าเน้นๆ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม รัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายน นะครับหกห้า ถามว่าอาจารย์ชอบเน้นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาดูชุดรวย เอา ไปลงปัดคอมเมนต์ อ่ะก็คือตัวนี้นะครับ ชอบไหมเอ่ย อันนี้คือชุดรวยนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็คือเลขท้ายเลขสามตัวนะครับ ชอบไหม ชอบไหมชอบไหม อ่ะ ไม่ชอบก็ก็ไม่ได้ละครับดูลอตเตอรี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ชุด อ่ะทำไมเยอะแยะ อ่ะอันนี้คือ สองห้า แล้วกี่ใบแล้วเนี่ยเนี่ยสองห้าอันนี้ห้าใบ นะครับ อันนี้ก็ห้าใบนะครับ อันนี้น่าจะสองใบนะครับสองห้า อันนี้สองใบนะครับ นะ ต่อไป สองเจ็ดอันนี้ห้าใบ อันนี้น่าจะน้อยเพราะว่ามันไม่มีนะห้าใบสองใบสองใบนะครับ ตัวที่หนัก อันนี้น่าจะ ได้สิบ หาไม่อันนี้ราคาแพงนะครับชุดนี้ นะลองจัดนะครับ แค่นี้แหละอาจารย์เล่นพองวดนี้ แต่ว่าถ้าเจออีกก็จะเอาอีกนะครับนะก็คือเล่นสามหางนี้แหละนะครับในชุด รวยนี่แหละนะครับเราจะได้ รวยไปด้วยกันเนาะเห็นกันแล้วเนาะ เป็น เป็นจังไดครับพี่น้องมักบอชอบบอ มักน้ำบอนะครับชอบบอ เพิ่งจัดมาเมื่อเช้านี้นะครับ น่าจะหายากอยู่เนาะ โดยเฉพาะตัวสุดท้ายเนี่ย ได้แค่สิบใบ อยู่ที่ประมาณห้าใบนี้เจ็ดร้อยห้าสิบแล้ว วันแรก น่าจะไม่มีนะครับลองเอาไป พิจารณาดูนะครับทุกคนนะถ้าชอบก็ จัดนะไม่ชอบก็ ไม่ต้องนะครับ ไม่ชอบก็ ไม่ต้องเล่นนะครับนะ เราพยายามหยอดกระปุกบุญนะครับเสริม นะดวง นะยังมีเวลาอีกเยอะนะเพราะว่ามันเป็นผลได้นะเป็นลาภลอยก็เรียกว่าเงินเทวดานั่นแหละ นะครับที่เขาจะส่งมาให้เราในภพนี้ชาตินี้เราต้องสื่อกับเขาให้ได้ นะครับประมาณนี้แหละนะครับ เนาะ ลองเอาไปดูนะครับ ส่วนออมสินธกสใกล้ๆก่อนนะครับใกล้ๆ เดือนนี้ มันก็ เพิ่งจะเริ่มเนาะ อีกสองสองอาทิตย์นะครับอีกสองอาทิตย์อาทิตย์หน้าก็เป็นวันที่สิบสองนะ น่าจะเป็นวันพฤหัสนะเพราะนั้นคงจะประมาณสิบสาม หรือวันพุธที่สิบห้า สิบสามก็คงจะเป็นวันจันทร์ นะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับแนวทาง ออมสินธกสนะครับห้ามพลาดหรือใครอยากไปเห็นก่อนก็เข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับประมาณนี้เนาะ เห็นแล้วชอบแล้วก็จัดนะครับ ตรงกับทะเบียนรถเลยจากคุณสมพรนะลองลองเอาไป นะครับลองเอาไปดูเนาะเอาไปเสี่ยงอธิษฐานดูนะครับนะเผื่อมีโชคมีลาภไปด้วยกัน นะเห็นคลิปนี้ไลฟ์นี้ไปแล้วเนี่ยคาดว่าเจ้าก็คงจะกักขึ้นราคาแล้วล่ะ บอกว่าไม่มีไม่มีนะมีราคาสูง จากหวยใบใบละร้อยอาจจะเป็นใบละร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยร้อยยี่ หวยชุดก็จะแพงนะครับนะลอง คุณอะไรไม่ทันคุณแชร์ไปแล้วก็มากอดู อย่าให้กลับหน้ากล้องบ่อยนะครับนะวิธีก็คือให้แชร์ไปนะครับแชร์ไปหน้ากล้องหน้าเฟซของเราแล้วจิ้มไปที่รูปภาพของอาจารย์มันจะมี scroll อยู่ด้านหลังอยู่ใต้ๆนะไปเลื่อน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  scroll มาลูดดูอยู่ช่วงเวลาไหนอะไรนะลูดจนมาเห็นช่วงเลขโชว์เลขนะดูวิธีนะครับเราไปดูอะไรกันแล้วแต่เราวิธีเร่งรัดนะเมื่อเราไป scroll ดูหนังนะผ่าน YouTube ผ่านอะไรเราก็มาดูตอนสุดท้ายตอนจบก็ยังได้ถูกไหมครับอืม ดังนั้นแชร์ไป <laughs> นะครับแชร์ไปนะก่อนจะสิ้นสุดการไลฟ์หรือมากอย้อนหลังก็ได้นะครับเพราะนั้นฝากนะครับทุกคนฝากกดลิงก์นะใต้คอมเมนต์ของอาจารย์ด้วยนะครับไปตามนั้นนะครับ นะประมาณนี้นะครับทุกคนนะวันอาทิตย์นะเป็นวันพักผ่อนหย่อนใจมีโอกาสก็ไปหาจิบหาจับดูนะครับเผื่อมีโชคไปด้วยกัน นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังครับสวัสดีครับ